จริงหรือไม่ที่คุณโอนเงินไปให้เด็กของคุณแล้วเมียคุณจับได้อีกรอบ
ผมมีผมมีสลิปการโอนวันที่นั้นผมมีสลิปการโอนวันที่ยี่สิบ
ผมไม่ปฏิเสธครับ
ผมผมเสียขาดใจอยู่เรื่องนี้เพราะผมมีหลักฐานของการชำระเงินต่างๆ
เป็นยังไงเล่าให้ผมฟังหน่อยสิ หลังจากกลับบ้านวันนั้น
กูว่าสักพักว่าแม่นรายการอาหารละ
ต้มยำที่ดีสีแบบนี้ครับถูกต้องเลยครับ
ครับ ต้องให้ได้กินต้มยำครับ
นี่ ให้กินต้มยำ เอากลับไปคืนวัดเอากลับไปคืนวัด เอากลับไปคืนวัดเลยแซ่บบ่สู้ครับผมเป็นรายการที่จะมาดูว่าทุกๆท่านนั้นจะทำอาหารได้อร่อยไหมครับจุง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 เฮ้ยหิวข้าวว่ะ
เนี่ย
หิวข้าว
กินข้าวตี
<laughs> กูมีเงินบ่
อ้าว
เนี่ย
กินแต่บะฮุ่งบ่
แต่บกฮุงแต่บกฮุงคืออยู่เบื่อเว้ยเมื่อวานก็กิน
สดแบบร้อนๆนะแบบ ต้มแซ่บต้มจืดเนี่ย
อืม เออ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  ต้มขันเป็นต้มนี่ต้มยำ ขันมาต้มยำเนี่ยเฮ้ยขันต้มยำมึงต้องเห็ดเด้บางทีเห็ดแซ่บ
สวย กูก็แซ่บเหมือนกันแหละ
อืม
เอ้า จังสิมันต้องมีการแข่งขันแล้วล่ะ
อืมแข่งเห็นหยัง บ่ต้องแข่งดอกกินธรรมดานี่ล่ะบ่ต้องเว้าใส่กันดอก กูรู้อยู่ว่าสูเก่งทั้งคู่ล่ะสูเฮ็ดทั้งสองล่ะเดี๋ยวกูทากินดีปะ
อ๋อทำอร่อยกว่าเอาจริงๆ
เอากูกันว่าประเภทต้มกูกูที่หนึ่งอ่ะ
เออมันที่หนึ่งอีหลีเด้
เอาคุณพิธีกรรายการอาหารที่ดีที่สุดในโลกเลยนะเว้ย
รายการอยู่ไสตอนนี้
เจ๊งแล้ว
ไปเขามาประชันกันจักแมตช์หนึ่งต้มหยัง
ต้มไก่ดีวะง่ายๆ
ไก่กูพอมีอยู่
กูอยากกินต้มปลา
ต้มปลา
ไอชาติ
เออต้มไก่กับต้มไก่อู้
ไก่กูมีอยู่
เออ
แล้วขันแข้งเราสูสิเอายังเป็นรางวัลมาเนี่ย
เอาอันนั้นก็ให้มึงเป็นกรรมการเอามึงคิดเอาเลย
กูเป็นกรรมการเหรอ
เอาไอ้สมศักดิ์ศรีหน่อย
เออมันสมศักดิ์ศรีแชมป์ชนแชมป์เดี๋ยวพวกกูไปหาวัตถุดิบกันไป สมชาย
ไป ณัฐวุฒิ
อยู่บ่ยา
ว่ามันตัวกิน
นั่งเล่นเกมที่สุด
มึงไปหาของรางวัลมา ที่ห้องหาแม่มึงบอก
เอาดีๆนะมึงสมศักดิ์ศรีนะ
โอเคขอโทษ
เออสมศักดิ์ศรีแชมป์ชนแชมป์นะเว้ย
อะไรพลาดนะ ไปพวก
กูไปหาซื้อครับ
ไปเอาไปท้ายรายการแปะ
ปะปะปะ
ซื้อรายการนี่ยังวะ
บ่ได้แย่
พอได้แย่
เอาอันไม่เนี่ยเดี๋ยวมันมาซ้ำมึงแม่
อร่อยมาก
บ่ แซ่บบ่สู
ซื้อรายการนะ
อืม
เขาสิว่ากูจะไปรู้กับพวกมึงเหรอเขาสิว่า
มา
รายการแซ่บบ่สูไปกันเบิดเลยมันเนี่ย
ไปตัวไปท้ายรายการพอดี
ไปตัวปะปะปะ ตอนนั้นลุกตัวสัน นั่งหันที่แตกบ่
เอา
เอา
ไม่เอาวะ
ไป
วะ
สมชายสายอุทา
กูบ่
เออ
ผมต้องเปิดรายการ
เพิ่งต้องเปิดรายการเหรอเพิ่งรอใครอ่ะ
อ๋อ ครับครับสวัสดีครับอยู่กับพวกเราสามคนจากทีมงานอบอเย่นะครับแล้วก็ทีมงานอ่าแซ่บบ่สูนะครับผมแล้วก็วันนี้อยู่กับรายการแซ่บบ่สูครับผมเป็นรายการที่จะมาดูว่าทุกๆท่านนั้นจะทำอาหารได้อร่อยไหมครับนะนะครับถ้าแปลเป็นภาคกลางกัดซีอ่ะวันนี้เราอยู่ที่ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านนะครับตัวแทนจากทางฝั่งเพื่อนบ้านของเรานะครับชื่ออะไรครับผม
ซาอับดุลราเมซะ
อ๋อซาอับดุลราเมซะนะครับด้านซ้ายของผมครับนี่ครับคุณหน้าคุณตากันดีครับใครครับผม
ซาอับดุลลาเมซอ
อ่าครับเป็นฝาแฝดนะครับที่ไม่ได้เจอกันนะอะไรของเลย เอาซื้อมาคือกันอ้าวด้านขวาของผมครับเต้เต้นะครับหรือว่าเฮียป๋องนะครับ
ครับ
ม้วนบ่ม้วนกับกบมือก็ยังในห้องส่งเลย เออนี่ไหมด้านซ้ายของผมครับพี่ดงแดงณัฐวุฒิแสนยบุตรครับผม
ครับผม
เมื่อนี้นะครับเฮาสีมาตัดสินกันว่านะครับใครจะทำอาหารได้อร่อยที่สุดตามวัตถุดิบที่เรามีทั้งหมดนะครับเราจะแข่งขันกันแค่นี้พอนะครับแล้วเราจะมาชิมกันดูคนที่เป็นกรรมการนั้นคือผมเองนะครับ
ใส่ดี
โอเค ผมมีประสบการณ์ทางด้านอาหารถึงเจ็ดปีที่ออกฟอร์ด
เคยไปทำอาหาร
เคยไปเป็นคนถูพื้นอยู่ที่นั่น
เต็มเต็ม
ที่ได้คลุกเคล้ากับอาหารในทุกๆวันแล้วผมสามารถรับรู้กลิ่นได้เลยว่าอันนี้อร่อยอันนี้ไม่อร่อยแยกได้ตั้งแต่กลิ่นส่วนเมนูที่เขาสิเฮ็ดแข่งมื้อนี้นั่นก็คือ
อ๋อ
ต้มยำไก่ เป็นเมนูที่ทุกๆท่านรู้เลยว่า มีไก่แน่นอนและวัตถุดิบของมื้อนี้ก็คือขนอต้มยำก่อนไก่และก็เครื่องเคียงต้มยำและก็อุปกรณ์ต่างๆครับผมนะครับส่วนขั้นตอนแรกนั้นที่ทุกคนจะต้องพบเจอนั่นก็คือการไปเอาวัตถุดิบกัน เรามีเวลาให้ทุกท่านไม่มากถ้าพร้อมแล้ว ผมจะให้สัญญาณสาม สอง หนึ่งแล้วไปเอาวัตถุดิบกันเลยครับโอเคสาม สอง หนึ่งไปเอาวัตถุดิบเลยครับ พอครับหมดเวลา กลับมาที่ได้อะไรยังครับ
สัตว์เลย ข้าวข้าวเดียวยังไม่ถึงเลยเนี่ย
ยังไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
นี่มึงรีบใช่ไหม
โอเคครับสาม สอง หนึ่งให้ทั้งสองท่านไปเอาวัตถุดิบได้เลยครับผม
เฮ้ยเอาสิ
เรามาดูกันว่าทั้งสองท่านนั้นจะหยิบอะไรมาบ้างทั้งๆที่เมนูการแข่งขันคือต้มไก่แต่เขาคงไม่หยิบหมูมาหรอก
ไหนวะไข่ อันนี้เหรอ
เพราะว่ากติกาก็ได้มาแล้ว คุณจะต้มแค่น้ำซุปคนอร์กินเหรอครับ คุณไม่เอาเนื้ออะไรเลยเหรอครับคุณกินมังเหรอครับ กลับมาที่การแข่งขันดีกว่าครับตอนนี้ทั้งสองท่านกำลังขมักเขม้นในการนำวัตถุดิบออกมาวางไว้ที่โต๊ะ
เรียบร้อยครับ
หลายๆท่านถามว่าอ่าได้แค่ไก่กับคนอ เรียบร้อยมึงจะไม่มีผักเลยเหรอไอ้ ไอ้งัวป่า ครับหลายคนสงสัยว่าเราจัดการแข่งขันนี้ไปเพื่ออะไร นั่นนะครับ ผมก็สงสัยเหมือนกัน แต่ แน่นอนครับการแข่งขัน หรือว่าการต้องช่วงชิงอะไรสักอย่างนั้นต้องมีของรางวัลที่เหมาะสม วันนี้ครับ ผมนำสิ่งนี้มาเลยครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเชิญรับชมดูได้เลยครับของสิ่งนี้เป็นรางวัลที่ตกทอด มาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นเชิญรับชมครับ นี่เลยครับนี่เป็น หม้อ ก๋วยเตี๋ยวที่ผ่านการใช้งานมาตั้งแต่บรรพบุรุษ สู่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นหลน รุ่นหลูน ดูสิครับ พร้อม
เอาจริง
ครอบครัว
จะ
บริจาค
ผายวัดเลย
ถวายวัดพันธา
สัตว์ไอ้แม่งโคตรน่าแย่งจริงอ่ะ โอ้โห
นี่กูขับรถมาตลอดเอ็ดเผื่อสิ่งนี้มันปะ
เพื่อหมอก๋วยเตี๋ยวที่ถวายวัดเราพวกมึงกับช่วงชิงกัน ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วการแข่งขัน
ส่งคุณค่ามากครับ
การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้น นับต่อจากนี้ไป ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วแล้วก็เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผมไปแล้ววันนี้คุณมีตัวช่วยอะไรในการที่มั่นใจว่าคุณจะทำกับข้าวอร่อยกว่าคนคนนั้นแต่คุณก็มีความรู้สึกที่อยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุดเพื่อที่ลูกกับเมียคุณจะได้ภูมิใจว่าคุณนั้นเป็นคนที่โอ๊ยขัดกูในเธอบักสัตว์
หมอ
มีอะไรครับ
นี่ครับ
อะไรครับ
ตัวช่วยหลักของผมครับ
มันคืออะไรครับเนี่ย
คนอต้มยำก้อนครับ
เอาดีๆช่วงท้ายอินแล้ว
ผมใส่แค่คนอต้มยำก้อนกับพ่อแล้วครับคนอต้มยำก้อนสูตรใหม่เฮ็ดจากบักนาวจริงพริกเผาแท้บ่ต้องปรุงให้ยุ่งยากคนอต้มยำก้อนก้อนเดียวกระแซบถือใจแห้งครับ คนอต้มยำก้อนครับผม
โอ้โห ผมดูจากชื่อแล้วก็นะ
หัวใจหลักของผมครับ
หัวใจหลักของคุณเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แหมโอเคครับผมคุณด้วงเด้งครับจริงหรือไม่ครับเรื่องข่าวที่สุรินทร์วันนั้นที่คุณทำ <laughs> ครับทำกับข้าวใช่ไหมครับเราไม่คุยเรื่องอื่นกัน
ไม่ครับ
โอเค จริงจริงหรือไม่ครับที่คุณผ่านการฝึกฝนจากการทำอาหารมาตั้งแต่อายุสี่ขวบ
เออไม่ทราบ
ทำไปด้วยครับทำไปด้วยเสียเวลาครับทำทำไปด้วยจริงไหมครับ
อ๋อ อ๋อ ขั้นตอนการทำอาหารผมฝึกฝนมาเป็นอย่างดีครับ
โอ
เพื่อ้รายการอ่าอะไรนะครับ
แซ่บบ่สู
โอ้ เพื่อรายการแซ่บบ่สู้นะครับผม ไม่ทราบว่า มีสากไหมครับ
นี่นะครับเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปสัมภาษณ์เขาก่อน
เอาเอาเลยครับเอาเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวผมสัมภาษณ์คุณดีกว่า
เขามานี่ก่อน
ก็จับโจทย์ส้นตีนอะไรก็ไม่รู้
มานี่ก่อนเออ ก็
จริงหรือไม่ครับที่คุณนอกใจภรรยาของคุณ
เอาไม่ได้
กรรมาธิการแข่งขันนะครับ
โอเคครับ
ครับ อ่านี่คุณกำลังทำอะไรครับเนี่ย
กำลังตำพริกครับเอา
โอ้
เอาเอาอีกนิดหนึ่งนะ
คุณกำลังตำพริกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วคุณมั่นใจยังไงครับว่าวันนี้คุณจะชนะเขาได้
ผมไม่มั่นใจตั้งแต่ออกจากบ้านมาแล้วครับ <laughs> จริงๆแล้วผมก็ทำอาหารประจำอยู่แล้วนะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านอาหารทุกศาสตร์
เออคุณมีคุณมีเพจของคุณด้วยอะไรนะครัวซี่แม่งอะไรนะ
ครัว ครัวนี่ซี่ไม่ใช่ครัวซี่แม่งเพราะว่าครัวซี่แม่งนั้นน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ดูแลครับแต่ครัวนี่ซี่เนี่ยเป็นเพจที่ผมจัดการเองแล้วก็มีคนติดตามเจ็ดแสนซับนะครับท่านผู้ชมครับ
จริงหรือไม่ที่คุณโอนเงินไปให้เด็กของคุณแล้วเมียคุณจับได้อีกรอบหนึ่ง
ผมมีผมมีสลิปการโอนวันที่นั้นผมมีสลิปการโอนวันที่ยี่สิบ
ผมไม่ปฏิเสธครับ
ผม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 เสียขาดใจอยู่เพราะผมมีหลักฐานของการชำระเงินต่างๆครับ
กลับมาที่การแข่งขันดีกว่าครับคุณเต้เต้
หน้าก็เริ่มลากันเลย
นี่อยู่รายการเจาะใจหรือเปล่า
โอเค
แล้วเป็นยังไงครับเมนูวันนี้ที่คุณจะทำคือต้มอะไรครับ
ต้มไก่บ้านสูตรนี้ support มาจากอังกฤษครับทั้งเรื่องของอุณหภูมิความร้อนของอาหารที่ผมได้ทำการคำนวณเป็นอย่างดีเพราะว่าที่ผมยังไม่ตั้งหม้อนี่ไม่ใช่อะไรนะผมรอให้อุณหภูมิรอบกายผมครบสามสิบห้าองศาครับเพื่อทำให้ไก่เกิดอาการเหนียวนุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำซุปของไก่ครับ
โอเคครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับวันนี้นะครับเราจะมาดูกันเลยว่าทั้งสองท่านนั้นระหว่างพี่ดงเด้งณัฐวุฒิแสนยบุตรนั้นที่มีคนอและพี่เต้เต้คนที่นอกใจเมียและแอบมีเด็กอยู่หลายๆที่หลายๆมุม
ผมขอสังคมให้อภัยผมเลย สังคมให้อภัยก็เลย
กลับมากับกลับมาที่รายการเรามาดูกันว่าพี่ดงเด้งณัฐวุฒิแสนยบุตรและพี่เต้เต้สมชายสายอุทานั้นใครจะมีฝีไม้ลายมือครับผม
กรรมการครับผม ตอนไหนเราจะมีเตาครับ
อ่าเตา
อ๋อตรงนี้เหรอครับเตาโอ้ผมลืมเห็น
ใช่ครับเตา อันนี้เป็นเตาแก๊สนะครับเตาแก๊ส
เตาแก๊สไม่ติดนะครับเตาแก๊สเปิดไม่ได้ฮะ
เตาแก๊ส
เตาแก๊ส
ก็มาที่การแข่งขันดีกว่าครับ
คุณมามาทางนี้นะคุณรู้สึกแบบ
เอ้าเดี๋ยวครับคุณเต้จริงหรือไม่ที่มีคนไปฟ้องเมีย
เฮ้ยพอเถอะ
โอเคครับผมกลับมาที่การแข่งขันดีกว่าครับคุณเต้เต้
ครับครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณดงเด้งณัฐวุฒิแสนยบุตรครับ
เอาเอาพริกกี่เม็ดครับ
เอาพริกสี่เม็ดพอครับผมไม่กินเผ็ด
ผมใส่เลยเยอะแล้วครับ
ว้าวนี่คุณใส่ทั้งสวนเลยนะครับเนี่ย คุณจะถามผมทำส้มหมูอะไรครับเนี่ยทำยังไงน้ำซุปถึงจะเข้มข้นมากกว่าของคุณเต้เต้ครับผม
นี่เลยครับผมมีตัวช่วยหลักครับคนอต้มยำก้อนครับ
อะไรครับ อะไรนะครับ
ต้มยำก้อนครับ
อะไรนะครับ
ต้มยำก้อนครับคนอต้มยำก้อนครับ
คนอต้มยำก้อน
ใช่ครับ
นี่คุณมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณโด้งเด้ง
คุณรอดูตอนการใส่ของผมโอ้รอน้ำเดือดแป๊บนึง
โอเครอน้ำเดือดก่อนนะครับจริงหรือไม่
เอาพอแล้ว
จริงหรือไม่
รู้มือไล่
เอาจริงๆครับคุณคุณรู้หมดแล้วรู้หมดแล้ว
จริงหรือไม่ที่คุณนั้นผ่านการฝึกฝนจากการทำอาหารมาตั้งแต่สี่ขวบ
ถูกต้องครับเพราะว่าผมเนี่ยเกิดในตระกูลคนทำอาหารมาเลย
โอ้
ตั้งแต่บรรพบุรุษอากง จน
เรียกอะไรนะครับ
อากง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพูดสิ่งนี้
บ้านบ้านคุณอยู่ที่ไหน พูดสิครับ
ได้ฝึกฝนมาจากอากงที่ทำอาหารถวายแด่ราชาในช่วงนั้นครับ
แล้วแล้วเริ่มเริ่มตอนไหน
อ่าเริ่มตอน
เริ่มเริ่มมีเด็กนะตอนนั้น
<laughs> ตอน ล่าสุดเนี่ยหน้าคนเริ่มหลากขึ้นเรื่อยๆเอาจริงๆครับข่าวลือครับอย่าไปเชื่อเลย
เออจริงหรือไม่ครับที่คุณฝึกทำอาหารหลังจากสี่ขวบเพื่อคุณไปอยู่ที่ภัตตาคารชื่อดังของโลกที่ฝรั่งเศส
ใช่ครับชื่ออนุบาลร้อยเอ็ดครับ
อ๋อ อยู่ที่ฝรั่งเศสก็มีอนุบาลร้อยเอ็ดใช่ไหมครับ
เอ่อเป็นโรงเรียนชั้น ประถมหนึ่งครับ
โอ้ปหนึ่งเลยหลังจากนั้นปสองคุณไปเรียนที่ไหน
ใช่ครับ เอ่อไม่ทราบว่า เราจะตากแดดจริงๆใช่ไหมครับ
นั่นแหละแสงกำลังดี แสงกำลังดีครับ
ทีมงานบอกว่าฝนจะตกผมเริ่มไม่เชื่อแล้วครับ
กูไปปักตะไคร่มึงรู้ป่ะ ที่เหลือกู
พระเจ้า
กูปักตะไคร่คนเลยบ่ตก
มึงอย่าเพิ่งไป กูถามเรื่องปักตะไคร้ก่อน
กูปักตะไคร่เลยกูปักตะไคร่
สีเกตมันยังท่วมไม่พอเหรอ
กูมั่นใจอ่ะกูปักเลยอ่ะเอ๊ะ
ขั้นตอนแรกเลย
เอ๊ะอย่าง
คนอ
ขนอ
ใส่แค่ก้อนเดียวกับเพียงพอแล้วครับผม
อุ้ยบอกไปอีกละอีหลีป่ะนี่
ไม่เชื่อป่ะ
บ่เสียแล้วสิมาใส่ก้อนเดียว
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เสร็จ
บ่เขาห้ามไปค้นไปอย่างมันบ่
อืม เออ
เออ
ก็นี่ไงเราก็ใส่ สมุนไพร
ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาการทำคุณเหลือเวลาเพียงแค่สอง
สองนาที
วัน สองวัน
โอ้โหสัตว์เลยมึงจะต้มให้ไก่เปื่อยยันกระดูกเลยหรือยังไงเนี่ย
โอเคครับจับเวลาเลยครับตอนนี้
มึงกะว่ามึงจะไม่เคี้ยวเลยยังไงเอาลิ้นแตะไก่แล้วไก่เปื่อยไปเลย
มีเวลาแค่ห้านาทีเท่านั้นพวกคุณทั้งสองคนจะทำเสร็จหรือไม่
สั้นไปไก่ห้านาทีที่ไหนมันจะเปื่อยไอ้สัตว์
ห้านาที ห้านาที แค่นั้นแหละ
โอ้โห มันยังไม่ใส่ไก่เลย
นี่แต่ตอนนี้ทำมาขอเวลาเพิ่มที่ตอนเมียเขาอ้อนวอนให้ขออยู่ด้วยไม่อยู่ กลับมาที่การแข่งขันดีกว่า
กูชอบกูชอบ
กลับมาที่การแข่งขันคุณมีเวลาแค่สิบห้านาทีเท่านั้นในการทำแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมาเรามาดูกันเลยครับว่าทั้งสองท่านนั้นจะเป็นยังไงพร้อมกันแล้วไปดูอินเสิร์ตกันเลยครับนี่ มึงเป็นไหน เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับบรรยากาศตอนนี้รู้สึกว่าแดดนั่นสิเป็นใจเหลือเกินครับออกมาฝนกับบ่ตกนะครับและที่สำคัญเลยทั้งสองท่านทำเสร็จหรือยังครับผม
ยังยังครับหม้อเดือดหม้อเดือด
ยังครับ
หม้อเดือดอยู่
มาเบิ้งมาเบิ้ง
มาดูมาดูมาดู โอ้ น่าจะมีซี น่าจะมีซีป่ะ
<laughs> ลิ้นจักหน่อย
เป็นยังไงบ้างครับคุณเต้เต้ตอนนี้โอ้โหน้ำซุปขอดมดูหน่อยครับ อือเหม็นแงบ
กิน
อุ้ย
เออ
หอมนะ
ฮะครับ
หอมนะ
ใช้ได้ใช้ได้เลย
แต่ผมรู้สึกว่ามันยังขาดอะไรสักอย่างอยู่นะเดี๋ยวผมไปดูของคุณลุงเด้งกันดีกว่า
อืมอะไร
โอ้ยหอมมาก ว้ายผมไม่เคยเจออะไรที่มันหอมขนาดนี้มาก่อนเฮ้ยมันหอมกว่าคุณเต้เต้นี่อย่าบอกนะครับเป็นเพราะ
มึง
เพราะน้ำหอมครับ
เป็นข้อน้ำหอมที่คุณฉีดมาวันนี้ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับใช่
ถึงว่าแล้ว
ขนอ
ขนอใช่ไหมเป็นยังไงเล่าให้ผมฟังหน่อยสิ
ครับผม
หลังจากกลับบ้านวันนั้น กลับมาที่
กูว่าสักพักว่าเป็นรายการอาหารละ
กลับมาต่อนะครับต่อไปเราจะเป็นการใส่วัตถุดิบนั่นก็คือใส่อะไรครับ
อ่าไก่ครับ
ไก่นะครับแล้วก็ใส่ลงไปใส่ในปริมาณที่เยอะไหมครับพอสมควรไหม
พอพอสมควรครับเอาปริมาณเต็มหม้อพอดี
เต็มหม้อเลยใช่ไหมครับว้าววันนี้
ใช่ครับ คุณตาต้าชอบส่วนไหนของไก่ครับ
ผมชอบส่วนเอิกครับ
โอ้เอิกนะครับ
เอิกไก่ครับ
โอ้ย
ผมรู้สึกว่า
ผมคิดว่าคุณตาต้าอาจจะชอบไก่
ไม่ใช่ ผมชอบเป็นดาก
โอ้เป็นดัก
ถ้าถ้าเป็นส่วนของไก่ผมชอบดาก
โอ้
ใช่ครับแต่ถ้าคุณเต้เต้เขาชอบ
เอามาเอาให้ดูครับ
โอเคกลับมาที่การแข่งขันดีกว่าครับอ่าถือว่าเป็นการใส่เยอะไหมเนี่ยคุณณัฐวุฒิ
ก็เต็มถ้วยครับ
เต็มเต็มถ้วยเนาะ
ครับครับ
ถ้าตอนนี้ผมเทคะแนนให้กับความสะอาดแล้วก็ความรวดเร็วผมเทคะแนนให้กับคุณณัฐวุฒินะครับแล้วก็เรื่องรักครอบครัวผมก็เทให้คุณณัฐวุฒิเต็มร้อยเลยนะครับตัดมาที่คุณเต้เต้โต๊ะสกปรก
โอ้ขอบคุณ
โอ้โห
จิตใจก็สกปรก ร่างกายก็สกปรก
โอ้โห
ผมขอ
ขอบคุณครับวันนี้ได้มาเดี๋ยว
อยากอยากแต่นี่อ๋อหาเนี่ยนะครับดูครับเขามีโรยตกแต่งหน้าหม้อด้วยใช่ไหมครับเนี่ยเป็นเป็นการทำอะไรครับเพื่ออะไรครับเอาใบมะกรูดลงอะไรตอนนี้ครับ
ใช่ครับ อ๋ออ๋อ
ปกติเขาเอาลงก่อนใช่ไหมคุณเต้เต้
เขาเขาลงหลังเพราะว่าถ้าถ้าลงก่อนใบมะกรูดเราจะเหี่ยวครับ
ลงหลังใช่ไหม อ๋อพอมันเหี่ยวแล้วมันยังไงก็เบื่อ
ใช่ มันมันจะเบื่อครับ
พอเบื่อเบื่อปุ๊บก็ไปหา
ไปมีเมียใหม่ครับ มีเมียใหม่ฮะ
เออ
กลับมาที่ใบมะกรูดต่อ
ครับใบมะกรูดผม
คือเราต้องใส่ทีหลังอยู่แล้วเพราะไม่ให้มัน
ใช่
ไม่ให้มันเหี่ยว
ครับ แล้วก็ใส่ไปเพื่อให้มันแบบหอมเอ่อตบท้ายครับเพราะว่าใบมะกรูดเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ของการหอมปลายฮะ
อ๋อ
เหมือนกับพริกแห้งอ่ะพริกสองชนิดเนี่ยต่างกันนะผมจะให้
ยังไงยังไงอธิบายให้ฟังอันนี้ความรู้เลย
เอ่อความรู้ของคนไทยครับอ่าพริกนี้เขาเรียกว่าพริกสดครับส่วนนี้เขาจะเรียกว่าพริกแห้ง
เออ เออ
คือมันจะต่างกันตรงที่ความเผ็ดครับ
เออ
เพราะว่าพริกสดนั้นก็จะเผ็ดแบบอ่าจ่ายเดี๋ยวนี้เลย
ใจเดี๋ยวนี้เลย
ปะไม่เป็นไรหรอก <laughs> ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
หาสียามเขาเล่นโม่นะอ้าวผมมือ เห็นอยู่สามคนเมื่อยได้ล่ะ
ก็ทีนี้ก็
เออ
ระวังใส่ไก่ไปเนี่ยอย่าไปคนอย่าไปทำอะไรมันทั้งนั้น
อืม
เพราะว่ามันจะทำให้คาวครับ
อ๋อเออเออ อันนี้ผมไม่ทราบเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
อืมเพราะผมมาทราบเรื่องทีหลังตอนคุณโพสต์
ใช่ครับผมมาแก้แก้ต่างไปครับผมต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองครับ ผมผมรักษาสิทธิ์ครับใช่ครับ
กลับมาที่ไก่ครับ เป็นไงบ้างครับคุณดงเด้งณัฐวุฒิสัญญบุตร
ผมว่าผมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเขาครับ
ครับไอสัตว์เลย
ผมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเขา
มา ตั้งวงคุยกันเลยมา
เบลเบียร์
นั่ง เอาเบียร์มา
ตอนนี้เหลือเวลาแค่ ห้านาทีครับ
นี่คือเหตุที่ผมใส่ใบมะกรูดไปตอนท้ายครับเพราะว่า
ว้า ว
ใบมะกรูดมันจะไม่เหี่ยวครับมันมันจะเป็นสีเขียว
อ่าแล้วดูสดชื่นนะอุบอวบอิ่มอุ้มอ่ำ
ใช่อวบอิ่มครับ
ผมถามจริงๆเถอะทั้งสองท่านครับถ้าสมมุติว่าได้ของรางวัลเราไปแล้วพวกท่านจะเอาไปทำอะไรครับ
ถวายวัดครับ
ผมจะเอาไปให้แม่ผมเปิดร้านข้าวมันไก่ครับ
เน่
ผมมีแบบครอบครัวที่ผมต้องดูแลครับแล้วผม
ครับผมว้าว กูอยากมอบรางวัลให้มึงเลยเอาไปถวายวัด
<laughs>
เอาไปขึ้นเพื่อน
เออเอาไปขึ้นเพื่อน ดีใจมากนะครับที่ทั้งสองท่านนั้นเป็นคนดีและมีเมตตาการุณขนาดนี้นะ ครับตอนนี้ทั้งสองท่านก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
อ่าแล้วอ่าแล้ว อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวกูถามว่ากูว่าห้าม
อ่า
กูว่าห้ามแล้วกูถาม
อย่าไปหามอย่าไปหามคนประเภทนี้อย่าไปหาม
ถ้าห้ามปุ๊บติดเฮ็ดอีก
เออ
ปล่อยไปครับผมตอนนี้ทั้งสองท่านก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปเป็นขั้นตอนการชิมเรามาดูกันว่ารสชาติของทั้งสองท่านนั้นจะแตกต่างแล้วใครดีใครเด่นกว่ากันผมถามอีกรอบนะครับคุณดงเด้งณัฐวุฒิแสนยบุตร
ครับผมคุณชาติชายชินศรี
ถ้าได้ ถ้าได้ของรางวัลชิ้นนี้จะเอาไปทำอะไรนะครับ
เอาไปคืนวัดครับ
สุดยอดเลยนะครับเป็นคนดีสีคุ้มครองแล้วถ้าคุณเต้เต้ล่ะครับได้ไปแล้วจะเอาไปทำอะไรครับ
เป้าหมายผมชัดเจนครับผมจะให้แม่ผมไปเปิดร้านข้าวมันไก่ครับ
โอเคก็ยังยืนยันคำเดิมของทั้งสองท่าน
ครับ
ดีใจมากนะครับขั้นตอนต่อไปอยากให้ทั้งสองท่านตักมาใส่ถ้วยแล้วก็นำมาให้ผมชิมแล้วผมจะให้ทุกๆท่านที่อยู่บริเวณตรงนี้เป็นสักขีพยานร่วมกันว่า ของของใครนั้นจะอร่อยกว่ากันถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปชิมกันเลยครับ
ก็ก่อนจะชิมแนะนำให้เชฟดมดูนิดหนึ่งนะฮะ
อืม กินกับบ่ได้แย่นะครับ
ครับมันจะแย่ <laughs> เออ
กินกับบ่ได้แย่ฝากฝากเอาไปตัดลงรายการช่องผมด้วยนะ ก็กลิ่นก็ไม่ได้แย่นะอันนี้คะแนนกลิ่นผมให้สิบผมมือ
อืม ครับขอบคุณครับ
ผมให้ แต่ว่าเนื้อไก่ของคุณสีสดเกินไป
อ่ะอ่ะอันนี้พริกครับไก่
มันไม่ อ๋อ
ไก่อีกตัวหนึ่งครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับผมอันนี้เป็นตอนไก่นะครับเป็นไก่ไก่อะไรนะครับ
ไก่บ้านครับ
แค่นี้เลยเหรอครับ
ครับ <laughs> ใช่ใช่ครับ
แค่นี้เลย มาชิมกันเลยครับผม อุ้ย อุ้ยอร่อยนะ
ครับขอบคุณครับเชฟ
อุ้ยอร่อยนะ
ครับ
อุ้ย อร่อยเลย อร่อยเลยแหละอร่อยเลยนะแต่ เฮ้ยเดี๋ยวเราขอชิมอีกสักคำหนึ่ง อือหือสุดยอดเลยทำเนื้อไก่แบบแรด้วย
ครับ ครับ <laughs> ไก่ไก่มันช้ำไก่มันช้ำครับ
ยังแดงอยู่ ยังแดงเลย แต่มันช้ำโอเค เดี๋ยวผมชิม อืม
เป็นไงครับ
อืมอร่อยนะ
คือถ้าคุณชิมอีกคุณจะเอาข้าวสวยมาวางไว้ตรงนี้มึงแดกข้าวให้อิ่มไปเลยเออ
อร่อยเลยแต่ผมแต่ผมแค่รู้สึกเนี่ยทำไมผมต้องชิมสองคำเพราะผมยังรู้สึกว่าขาดอะไรอยู่
ครับ อืม
ขาดอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันยังไม่
ครับ
ยังไม่กลมกล่อมพอยังไม่ครบพอ เนี่ย โอเคผมให้คะแนนจริงๆเลยผมให้เจ็ด
เจ็ด
โอเคไหม
ครับขอบคุณมากครับ
พึงพอใจนะ ขอบพระคุณครับผมแต่จริงๆมันอร่อยแต่มันยังรู้สึกขาดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ผมมีคำตอบให้ครับเชฟ
ว้าวคุณพูดอย่างนี้เลยเหรอลุงเน่งณัฐวุฒิสายบุตร
ใช่ ใช่ครับคุณชาติชายชินศรีถ้วยนี้เลยครับถ้วยนี้คือคำตอบของคุณครับ
งั้น ผมไม่เชื่อหรอก คุณอย่าโกหกผม กล้องทุกตัวจับมาที่ผมเดี๋ยวนี้ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้จะอวยไม่ได้อะไรนะครับสีแตกต่างกัน
ใช่ครับ
สีจะแตกต่างกันมากของคุณเต้เต้ต้มยำเหมือนกันแต่สีจะจางและเหลืองอ๋อยกว่า
สำลัก ใช่ครับ
แต่สีนี่ดูสิครับต้มยำที่ดีสีแบบนี้ครับถูกต้องเลยครับ
ครับ ต้องให้ได้กลิ่นต้มยำครับ
นี่ ให้กินต้มยำ
ใช่ครับ
เนี่ยผมเมื่อกี้ผมแค่ยกถ้วยขึ้นใช่ไหมผมรู้เลยว่าในเนี้ยใส่อะไรบ้าง
ครับผม
ใส่ใจไงครับ
ขอบคุณครับเชฟ
ครับ เฮ้ย เพียงแค่ซูดคำแรก ก็รู้สึกถึงความแซ่บแล้วครับเฮ้ยโดนใจสายซูดเหลือเกิน ผมขออนุญาตชิมไก่นะ
ครับ
นี่ไงส่วนที่ผมชอบเนี่ยเห็นไหมคุณใส่ใจทุกรายละเอียดคุณถามผมว่าผมชอบส่วนไหน
ส่วนเอิก
คุณใส่ส่วนเอิกมาให้ผมเลย
ใช่ครับ
ดูสิครับส่วนเอิกเลยคนนั้นเขาทำแบบแรนะของคุณแบบ เนี่ย อืม อืม อืม
ปลื้มอกปลื้มใจใช่ไหมครับเชฟ
ข้างข้างข้างตอนไหนตอนไหนเว้ย เอากลับไปคืนวัดเอากลับไปคืนวัด เอากลับไปคืนวัดเลย
ผมได้แล้วใช่ไหมครับเชฟ ผมได้แล้วใช่ไหมครับ
คุณณัฐวุฒิครับ
ก่อน ก่อนที่จะเอาหม้อขึ้นวัดเอาโต๊ะไปคืนโรงเรียนด้วยนะ โต๊ะโรงเรียนไหนวะเนี่ย
โรงเรียนวัดนั่นแหละ
เฮ้ยคุณนุ้งได้ครับ
ครับ
เป็นยังไงเห็นแสบขนาดนี้ครับผม
นี่เลย
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย นี่คือรสชาติที่มันรู้สึกขาดจากของคุณสมชายเมื่อกี้
ใช่ครับผมไม่ได้ปรุงอย่างอื่นเลยนะครับ
เฮ้ยคุณใส่ก่อนเดี๋ยวจบเล่นมันเนี่ย
เฮ้ยเขาใส่ขนอนแล้วครับเชฟเขาจะปรับปรุงรสชาติของเขา
จริงไหมเนี่ย
ใช่
ดีมากผิดก็ต้องรู้จักแก้ไข
โอ้ โหมึงจะไม่แบบตัดสินใหม่แล้ว
ผิดก็รู้จักแก้ไขไม่ใช่ไปโพสแก้ตัว คุณสมใหญ่
ผมผมเลิกโพสแล้วครับ
ผมรู้สึกว่านี่เป็นรสชาติที่ มันมาเติมเต็มให้กับผมนะคุณเต้เต้ไหนไม่เชื่อคุณมาลองชิมดูอ่ะชิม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 เลยชิมเลย ชิมเลย
โอ้โห โอ้เสียงกูหลงเลย
เป็นไงเป็นไงเอาพูดจากใจเลยถ้วยนี้
ตัวนี้ใส่อะไรลงไปครับทำไมโคตรอร่อยอย่างนี้เลยอ่ะ แบบเกิดมาไม่เคยชิม
ก็ที่ผมให้คุณไปใส่ไงคุณสมชาย
อย่าบอกนะนี่มันคือคนอร์ต้มยำก้อน
ใช่ครับ
มันอร่อยมากขนาดนี้เลยเหรอ
ตะโกนทำไม
เล่นใหญ่ไง
สัตว์อยู่ด้วยกันสามคนอยู่ใกล้ๆกันจะร้องทำส้นตีนเลย นี่ไงคนอร์ต้มยำก้อน
กะละวะเลยผมผมยอมแพ้ครับ
เอ้ายอมแพ้เลยเหรอครับ
ใช่
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ต้องตัดสินกันแล้วครับผมผู้ชนะวันนี้ก็คือคุณด้องแดงณัฐวุฒิแสนบุตรครับผม ดีมาก ผมกะแล้ววันนี้ต้องมาถึง วันที่คุณทำได้ นะก็สำหรับผู้แพ้ก็ ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับก็ของรางวัลวันนี้เป็นหม้อของคุณณัฐวุฒิแสนบุตรส่วนโต๊ะด้านล่างเป็นของคุณสมชายแสงอุตาครับผม
ครับ
บ่ม้วนบ่ม้วน บ่ม้วนใช่เป็นรายการที่บ่ม้วนคุณสมชายครับอ่าคุณสมชายคุกเข่าลงไปคุกเข่าคุกเข่าลงไปอ่าคุกเข่าลงไปแล้วก็ก้มลงไปครับอ่านี่ครับวางวางตรงนี้อุ้ย
โอ้
ลงไปครับ
สัตว์
ครับขออนุญาตมอบถ้วยกับคุณน้องเด้งณัฐวุฒิแสนบุตรครับ สุดยอดจริงๆ
ถ่ายรูปมอบสักหน่อยครับเชฟ
ถ่ายรูปมอบสักหน่อยครับ แล้วคนอร์ต้มยำก้อนเนี่ยหาซื้อได้ที่ไหนครับ
โอ้ง่ายๆเลยครับผมซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็หาซื้อไว้ติดกว่าไว้ไว้ใจสุดครับที่สำคัญตอนนี้คนอร์เขามีกิจกรรมเด้อพี่น้อง
อีหลีบ่นี่กิจกรรมยังครับ
แค่ทำท่าซูดแซ่บๆตอนสดต้มยำแล้วโพสต์ลงโซเชียลติดแฮชแท็กว่าต้มยำแซ่บเป๊ะถูกใจสายซูดแล้วเปิดโพสต์เป็นสาธารณะท่านใดซูดเราดูแซ่บที่สุดรับไปเลยครับของรางวัล
หม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ
โอ้ยบ่ละ รับของรางวัลพิเศษจากทางคนอร์ไปเลยครับมีตั้งว่ายี่สิบรางวัลได้เลยพี่น้องโดยทางแบรนด์คนอร์เพื่อจะตัดสินเป็นผู้โชคดีครับพร้อมประกาศรายชื่อผู้โชคดีผ่านทางแฟนเพจ Facebook คนอร์ไทยแลนด์ผู้โชคดีสามารถรายงานตัวได้ที่ inbox กับแบรนด์เลยครับผมเพื่อติดต่อขอรับรางวัลร่วมสนุกได้แล้วมื้อนี้ถึงสิบเก้าสิงหาคมไปเฮ็ดกันหลายๆเด้อพี่น้องเพื่อได้รับรางวัลสมัครไป
สมัครแล้ว
ไปถ่ายวิดีโอปะ
ไป
ไปไป
ขอบพระคุณขอบคุณด้วยนะครับ
ครับ
ดีใจก็สำหรับมือนี้ครับพี่น้องครับผู้ใดที่ติดตามเบิงจนจบนะครับก็ขอบพระคุณครับผู้ใดที่เปิดหนีไปก่อนกันรู้สึกเสียดายแล้วก็เสียใจน้ำพอรายการนี้สนุกอีหลีครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับและการซีมีแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆกับรายการแซ่บบ่สูนะครับมีให้ชมแน่นอนทาง ThibaanChannel
ครับ
นะครับสำหรับพวกเฮานะครับไทบ้านยังรับสปอนเซอร์อยู่นะครับก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็สิเห็นให้พวกเฮาได้มาเจอที่ถ้ารู้สึกว่าสนุกก็กดไลค์ถ้ารู้สึกว่าบ่ใช่ก็กดแชร์นะครับ
ครับ อ่า ครับ ติดต่อสปอนเซอร์ทางช่องทางนี้
เออนี่ อ่าแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ของบักเซียงตรงนี้
เอา
นี่
นี่
นี่นี่
แล้วก็เพจ
แล้วอันเดอร์ล็อกครับ
ลอดอเดอร์ล็อกตรงนี้
ตรงนี้อ่า
แล้วก็
เพจผมครับ นี่
เพจอะไร
ครัวนี่สิ
ควรนี่ซี่ตรงไหน
ตรงนี้เลยเดี๋ยวตัวใหญ่ๆนี่ตรงนี้เลย
แหม ตัวใหญ่ อ่าบักเสียงตรงนี้นะตรงกลางนะโอเค
อาจารย์โอเคผมตรงนี้นะครับผมตรงนี้เออผมตรงนี้เอาเอาเอา
นี่นะ ขอบพระคุณครับผมมือนี่กะลาไปก่อนคำพูดคำจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยนะครับเพื่อความสนุกความมวลซืนโฮเซลอย่าไปคิดอย่างไรครับพี่น้องครับ
จริงๆแล้วมันเป็นสันดานมึงนั่นแหละอย่าไปคิดมากเลยเออ
เออมันเป็นสันดานของผม เจ็บมือ เจอคนแบบนี้ด่าเรื่องสันดานอ่ะเฮียเป็นคนเจ็บปวดอ่ะ
แม่งเลยรู้รู้สึกผิดแทบบ่ทัน
ครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมวันนี้ก็ขอกลับกล่าวคำว่าขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ับผม
คัรับผม
บ ไปเว้ย